สิ่งที่ไหมเขาคาใจ หมายบอกว่าเอกสารจากทางราชการสองชุด ชุดหนึ่งก็บอกว่าปีนี้ จี ดี พี จะโต สามจุดสอง แต่เอกสารอีกชุดหนึ่งระบุว่า จี ดี พี เศรษฐกิจปีนี้จะโตตั้งห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ห้าจุดสี่
ทำไมสองชุดจากรัฐบาลเดียวกันตัวเลข จี ดี พี ต่างกันครับ
มันคือ nominal จี ดี พี กับ real จี ดี พี ครับ คือคือมันคือ
อืม
จี ดี พี ที่รวมอัตราเงินเฟ้อกับไม่รวม
ครับ
นะครับ จริงๆประเด็นนี้มันเป็นวาทกรรมครับผมผมไม่ไม่ได้มองว่าเป็นประเด็นหลักของของทางคุณใหม่ด้วยซ้ำ
อืม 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 อืม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หยิบขึ้นมาชี้ให้เห็นเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าโดยผมเพราะผมทราบว่าท่านมีมีความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านั้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
ในเรื่องของตัวที่ชี้มาเนี่ยเวลามาเปรียบเทียบกับงบประมาณ งบประมาณคือการจัดเก็บจริง จึงเอาตัวเลขที่เป็น
ครับ
nominal จี ดี พี มาแสดงให้เห็น
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันรวมถึงเงินเฟ้อด้วย
ครับ
นะครับ ว่าเรามีการ อัตราการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกับเวลาที่ทำงบประมาณเนี่ยก็ใช้ nominal ตัวเลข nominal เนี่ยมาเปรียบเทียบซึ่งมันเป็นตัวเลขเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ แต่ในตัวในอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่อยู่ในเอกสารงบประมาณอื่นๆที่เป็นตัวหลักเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ใช้ real จี ดีพีคือหักไอ้
ครับ ครับ
เงินเฟ้อออก
เงินเฟ้อออก
นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นประเพณีที่ก็ทำกันมาโดยตลอด มันก็เป็นตัวเลขที่แสดงชี้ชัด
โอเค โอเค
เมื่อลงบรรจุไปในเล่มใดก็ตาม ก็มีการเขียนอธิบายให้ให้เห็นชัดว่านี่คือตัวเลขใด
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีความสับสนครับ
โอเค โอเคโอเค
ไม่ได้มีประเด็นอะไร
ถ้าฉะนั้นก็ต้องถามนะครับ ปกติในการนำเสนอ จี ดี พี นำเสนออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขาจะนำเสนอ Real GDP ก็คือ จี ดี พี ที่หักอัตราเงินเฟ้อออกแล้วใช่ไหมครับ
เวลาที่เราพูดเวลาที่เราพูดเปรียบเทียบการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะใช้ real จี ดี พี อยู่แล้ว
จะใช้ Real GDP แล้วทำไมเอกสารของทางราชการอีกชุดหนึ่งจึงนำนำเสนอตัวเลขที่มันไม่ใช่ Real GDP
เพราะเพราะหน้านั้นพูดถึงการจัดทำงบประมาณ เวลาจัดทำงบประมาณเนี่ยจะใช้ตัวเลขที่เป็น
อืม อืม
nominal
โอเค nominal
เพราะเป็นเอกสารของสำนักงบอืม
อืม โอเคโอเค
ครับ
ชาวบ้านจะไม่งงเหรอครับ สาธารณะจะไม่จะจะไม่งงเหรอครับเวลาเวลาไปเจอเอกสารของทางราชการสองชุดแล้วมันเขย่งกันนะฮะ
จะเข้าใจไหมว่านี้
ไม่ไม่ไม่หรอกครับ ก็เป็นตัวเลขที่ที่ถ้าเป็น
โอเค
สายการเงินการคลังอ่านก็จะเข้าใจได้ไม่น่ายากครับ
อืม
ครับผม
อืม โอเค